สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับสู่ JJ PAPLAY Channel เย้วันนี้กับคอนเทนต์ JJ PAPLAY นะจ๊ะกับ Infinity Nikki อีกแล้วนะ ซึ่งวันนี้ patch ใหม่อัปเดตนะจ๊ะ เออ มีชุด ห้า ดาวใหม่นะ เดี๋ยวเจ๊จะพามาส่องนะทุกคน นี่เริ่มมาก็ อ่ะ ได้กาชาฟรีนะจ๊ะ สิบ โลเนาะ login ทุกวันนะ อ่ะ ไปดูกาชาใหม่กันดีกว่านี่ เป็นชุดนี้เนาะ เป็นอะไร ร่าเริง อ่ะ เป็นร่าเริง เจ้คิดว่าเจ้ไม่เปิดนะทุกคนสำหรับเซตเนี้ย เจ้จะเพราะไม่ค่อยถูกใจหนึ่ง เพชรไม่พอ <laughs> สอง แล้วก็เอฟเฟกต์ไม่ดีเท่าไหร่ สาม อ่ะ นะ แต่แต่ถ้าใครชอบเปิดได้นะ เพราะมันก็แอบสวยอยู่ อืม แต่เจ้เจ้คงไม่เปิดอ่ะ อืม เจ้รอชุดเดือน patch ต่อไปดีกว่า ก็มีความสวยอยู่นะเนี่ยเห็นไหมมันมีความแบบ feel แบบเป็นภาพวาดนิดๆเนี่ย อ่ะลองเปลี่ยนสีโอ้ยสีทองอาราม สวยเลย สีทองสวยเลย นี่ออกสีน้ำเงินม่วงๆดูลึกลับ เออ อันนี้ feel แบบสลิธีลีน <laughs> นี่สีนี้สวยมากแก สีนี้คือแบบโอ้ยปลาหานกยูงสุดๆ เจิ้ง ส่วนอัพเต็มได้เป็นสีแดงเพลิงนะ เอาจริงชุดก็สวยก็สมกับเป็นชุดห้าดาวนะทุกคน อืม แต่เจ๊รู้สึกว่าเอฟเฟกต์มันไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่อ่ะ เอฟเฟกต์มันเหมือนกับว่าจะทำให้ตกปลาได้มากขึ้นมั้ง ถ้าสมมุติว่าแบบว่ากด skill ปุ๊บแล้วปลากระโดดเข้ากล่องเลยเนี่ย อันเนี้ยน่าสนใจ เราจะได้ไม่ต้องเสีย แต่นี้มันเหมือนยังต้องตกเหมือนเดิมอ่ะ อันนี้เจ๊ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าปลาเยอะขึ้นหรือตกง่ายขึ้นหรืออะไรไม่รู้เหมือนกันไม่แน่ใจนะ ใครเปิดชุดนี้แล้วมาเล่าให้ฟังได้นะจ๊ะ อ่ะ เดี๋ยวเราเราไปดู พี วี ของเขานิดนึงแล้วกันเนาะ มาน้องโมโม โอ้ ชุดสวยนะ อืม ดู makeup ด้วย makeup คือแบบพญานาคเวอร์ prop ถ่ายรูปเขาก็อลังการเนี่ยทุกคนมันกระจกสามบานนะ ฟุ้ง อันนี้ชุดสีที่สาม โอ้โห เสียงดังมาก นี่แต่ลูกแก้วอันนี้สวยนะ เปลี่ยนสีแล้วฟรึบอ่ะอันนี้เป็นชุดขั้นสี่นะ โอ้ชุดขั้นสี่คือสีสันคือแบบอลังการโอ้โหรองเท้ารองเท้างามสุดอะไรสุด แต่คือแบบรองเท้ามันไม่ค่อยเห็นนะพูดตรงๆ เพราะส่วนใหญ่ชุดของเกมนี้ก็คือจะคุมเท้าไปหมดอะนะ เพราะฉะนั้นแทบไม่เห็นรองเท้าเลย ถึงมันจะสวยแค่ไหนแต่ก็แบบมันไม่เห็นน่ะ เนี่ยเอฟเฟกต์ที่เจ้บอก อันนี้ชุดสีทองนี้สวย อันนี้ชุดขั้นสองเอง ชุดขั้นสองก็สวยแล้ว โอ้ ในนี้เป็น prop ถ่ายรูปนะทุกคนเห็นไหม นี่ prop ถ่ายรูปสวยนะ เวอร์เวอร์อยู่นะ เออ ลอยได้ แล้วก็แบบลมพัดแบบลมแรง เออ อันนี้ก็จบไปแล้วนะสำหรับ พี วี ของชุดนี้นะ อ๋อเดี๋ยวกี้เจ้ลืมพาไปส่องชุดสี่ดาวใช่ไหม แต่เจ้ว่าชุดสี่ดาวน่ารักนะทุกคน นี่เจ้ว่าชุดสี่ดาวน่ารักเลยนี่เห็นไหม เป็นแบบ mini dress นะ เดรสสั้นนะ เออ แล้วก็แบบมีหูแบบ กระดุกกระดิกนิดนึงนี่ สวยเลย ชุดสี่ดาวเจ๊ว่าสวย เนี่ยสวยเลย แต่การที่จะได้มาชุดสี่ดาวก็คือต้องเปิดอันนี้ไง แล้วดองเพชรดีกว่า <laughs> ไม่มีเอฟเฟกต์อะไรด้วยนะ อันนี้แล้วแต่ความชอบนะทุกคน ใครชอบก็ไปจัดกันได้นะจ๊ะ ส่วนเจ้เฉยๆก็ชุดนี้เนาะ เพราะเอฟเฟกต์ไม่ค่อย ไม่ค่อยดูน่าดึงดูดเท่าไหร่ อืม อันนี้เป็นกิจกรรมมินิเกมต้องทำ quest หลักก่อนเนาะ อ่า โอ้สวยนะ นี่ อันนี้ก็เป็น quest ก็เหมือนทุกครั้งอะนะคะทุกคนที่อัพ อัพ patch ใหม่มาก็จะมี quest อะไรพวกนี้ให้ทำ quest เล็กๆน้อยๆเนาะ อ่า แล้วก็มีอันนี้เหมือนเดิม โอ้ ได้ชุดเหรอ อุ้ย ขอส่องชุดนี้หน่อย ไออันนี้ชุดสามดาวมันเลิศ มันแบบชุดนอนชุดใจ เอ้ย ชุดสามดาวสวยทุกคน ใส่เล่นๆเพลินๆได้ เฮ้ย จับชุดสามดาวมันเลิศโย อันนี้ก็กิจกรรมถ่ายรูปน้องตัวนี้อีกแล้ว ยากนะอันเนี้ยทุกคน ก็ลองไปหาดูนะคะ เจ้ว่าแอบยากอยู่นิดหน่อย อันนี้อะไรเอ่ย อันนี้ยังไม่ปลดล็อกเนาะ แล้วก็กิจถ่ายรูปเหมือนเดิมนะ ส่วนใหญ่กิจจะเป็นเหมือนกันทุกแพทเลยเนาะช่วงนี้นะ มีราคานะคะทุกคน ใครยังไม่ได้ทำไปทำนะอีกเจ็ดวันนะ อืม แล้วแล้วก็หมดแล้วนะคะทุกคนค่ะสำหรับของมาอ๋อเดี๋ยวเราลองไปดูใน shop ก่อนแล้วกันนะ ยังไม่ได้ส่องใน shop เลย อ่ะ อันนี้อะไรเอ่ย prop ถ่ายรูป โอ้นี่ชุด ชุดแบบสีชมพู Hello Kitty เวอร์ไหนดูซิ เอ้ย เหมือนไหม feel Hello Kitty ไหม feel ดอร่าดอใจอยู่ไหมได้อยู่ Hello Kitty เวอร์เออ มีแว่นมีอะไรด้วยชุดก็น่ารักดีนะคะทุกคนใครอยากได้ก็หนึ่งร้อยเก้าบาทนะจ๊ะ อ่ามีอะไรอีกเอ่ย โอ้โอ้ยอันนี้ชุดสี่ดาวเหรอ แอบสวยไหมเนี่ยเดี๋ยวแอบส่องหน่อยสิ โอ้ยอันนี้เหมือนชุดคลื่นห้าดาวเลยทุกคน อุ้ยแต่ทรงผม ทรงผมเป็นแบบมัดรวบเธอ มันไม่ค่อยมีทรงผมมัดรวบแบบนี้เลยนะเนี่ย แม้แต่สีไอ้สีแบบอัพเต็มก็ยังเหมือนอันนั้นเลยอะสีเหมือนฟองเบียร์ อันนี้คือชุดคลื่นที่เป็นแบบเวอร์ชันสี่ดาว เธอ อันนี้เป็นชุดคลื่นจริงๆ ชุดคลื่นตู้ถาวรอะ เหมือนเนี่ยกับแกะดีทง detail สีเสือคือใช่ เป็นเวอร์ชั่นที่ลดความอลังการลงมานิดนึง อันนี้เจ้ว่าไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ชอบทรงผมแต่ไม่ชอบ detail ชุดเพราะรู้สึกว่ามันเป็นชุดย้อมแมว อันนี้คือ prop ถ่ายรูปเหรอ ไหนดูซิ อ่า ก็เป็น prop ให้ไปแบบ ถ่ายรูปเล่น คนไหนสายถ่ายรูปก็นี่มันมีใบใบมงใบไม้อะไรสวยสงสวยสวยเออ ใครอยากได้มาจัดได้นะจ๊ะ prop ถ่ายรูปอันนี้นะ อันนี้เป็นอะไรอะไร อันนี้เป็น ท่าท่าเต้นรำ ท่าถ่ายรูปสำหรับแบบ เล่นโหมดโหมดโหมดคู่โหมด co-op เออ อะไรแบบนี้ ส่วนสิ่งนี้คืออะไร สิ่งนี้คือเครื่องประดับ อุ้ยห้าดาวด้วยนะ อุ้ยสิ่งนี้น่าสนทุกคน ประดับห้าดาว เป็นหรูหราโรแมนติกแฟนตาซีเจ้ว่าอันนี้น่าสนเลยทีเดียวเชียวนะ เพราะแบบเผื่อเอาไปใช้ลงมิล่าได้ เออ อันนี้เจ้ว่าน่าสน เครื่องประดับอันนี้ อันนี้น่าโดนเลย อันนี้คืออะไร makeup หรอ อ๋อ อันนี้คือแลกเพชรฟ้าเป็นเพชรชมพูโอ้ อันนี้เป็น makeup โอ้โห ดู อันนี้เหมือนป่วยมาสิบปี <laughs> อันนี้คือป่วยระยะสุดท้ายหรือเปล่า ฮัลโหล น่าสนใจ น่าสนใจ ต้องมาจัด อันนี้คืออะไรอีกอะ อันนี้เป็นแบบโคมลอยแบบตอนตรุษจีนแน่เลยทุกคน ใครมาทันตรุษจีนเหมือนจะเป็นอันเนี้ย ที่เราเอาไปวางไว้บนพื้นแล้วให้เรากดแล้วแบบมี pop-up เด้งขึ้นมา อันนี้เดานะ เดาว่าเป็นแบบนั้นนะ อืม อันนี้เดา อ่ะ เหมือนจะหมดแล้วนะคะทุกคน โอ้ อันนี้คืออะไร โอ้ อุ๊ย ทรงผมแกะแบบน่ารักชิคๆอุ๊ย รองเท้ามันจึ้งนะ รองเท้าเป็นขนขนฟูฟ่องมันจึ้งอยู่แก หกสิบ อ่ะ จัดไปนะคะ รองเท้ามันจึ้งโด เออ เป็นอะไรก็ไม่รู้ทันสมัยนะ เออ เผื่อได้ใช้ ในอนาคตนะคะ แพ็คพวกนี้เจ้ไม่เคยเติมเลยเนี่ย อ่าหมดแล้วนะคะทุกคนสำหรับของใหม่เนาะ เออ แต่เจ๊ว่าอันนี้น่าสนใจอ่ะ เออ makeup makeup เพราะว่ามันมันได้เพชรคืนไง เหมือนแค่ว่าแลกเพชร เพชรฟ้าเป็นเพชรชมพูเนาะ ซึ่งเราก็อ่ะจัดเลย makeup แบบระทมทุกข์ <laughs> หน้าแบบ <laughs> เหมือนป่วยระยะสุดท้าย <laughs> อ่ะจัดมาแล้วเนาะ แต่อันนี้ก็น่าสนใจทุกคน เจ๊ว่าสิ่งนี้แอบน่าสนใจนะ เป็นโรแมนติกแฟนตาซีเราลองไปส่องดูหน่อยแล้วกันว่าเรามีหรูหราโรแมนติกแฟนตาซีบ้างหรือเปล่านะ เราลองกดเข้าไปในนี้เอออ่ะ อ่ะ เราลอง makeup ใหม่หน่อยไหม <laughs> ไหนลองดูเซ makeup นี่ กดเข้าไป โอ้โห เข้าไหมทุกคน ทุกคนคิดว่าเข้าไหมคะ ทุกคนว่าเข้าไหม <laughs> เหมือนป่วยจริงๆ <laughs> แล้วซื้อมันทำไมนะ ปากซีดมาก <laughs> เออ ไอ้ฉันว่าอันนี้ดูสดใสนะ เออ อันนี้ดูตาคม โอ้โห อันนี้แบบ สองอันนี้แอบคล้ายกันอยู่นะ แอบคล้ายแต่ไม่คล้ายสักทีเดียว อันนี้คือแบบไบรท์มาก ตาสว่างบล็อกตาแน่น เออ ฉันว่า ฉันว่าอันนี้มันยังดูดีกว่านะ อันนี้มันดูแลจมทุกข์ <laughs> เออก็เอออันนี้เป็นแบบร้ายร้ายเออร้ายร้ายนิดนึง อ่ะ นี่ประมาณนี้นะ ใช่ว่าใส่อันเดิมมาดีละ เดี๋ยวว่าเราอยากลองอันนี้ <laughs> แต่สีตาสวยนะ เราเราเอาแต่คอนแทคเลนส์ได้ไหม อ่ะ เดี๋ยวเอา makeup นี้แล้วเปลี่ยนคอนแทคเลนส์เป็นอันนั้นแล้วกัน มันคืออันไหนสิ อันนี้เหรอ เออ เป็นตาสีฟ้าเป็นไง เฮ้ย มันได้อยู่ ใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> ใช่ที่ซื้อมาไหม ใช่ไหม อย่าดูก่อน มันคือเซ็ตมันหรือเปล่า น่าจะใช่นะคะ เป็นเซตแบบอันนี้นะ เออ คิดว่าใช่ เอ้ย เราได้ใส่ลูกตาละตาสีฟ้าที่ใฝ่ฝัน ปากอาจจะสีแบบแรงไปนิดนึง เดี๋ยวลองปรับสีปากหน่อยเซ ไหนไหนเดี๋ยวเจ๊ปรับสีโอ้สีม่วงมาเลย มีสีชมพูไหมก็แบบ แดงอ่อน โอ้ย อันนี้สวยอ่ะอันนี้แล้วกันชมพูแบบจุ่มปุก เอ้ย เป็นไง อ่ะ โอเคทุกคน เอาตะกี้ลืมดูเลย เราจะหาเลยนะ <laughs> ลืมไปแล้วทุกคน เอาใหม่ ตะกี้จะมาดูอะไร จะมาดูเซตประดับว่ามีไหม ก่อนจะซื้อ เพราะมันแพงนะคะ ต้องเป็นอะไรหรูหราโรแมนติกแฟนตาซี อ่ะ เดี๋ยวเราลองส่องดูว่าเรามีหรูหราโรแมนติกแฟนตาซีมือไร อืมหรูหรา ดูก่อนดูโรแมนติกก่อนว่ามีไหม อ่ะดูแฟนตาซีก่อนแล้วกัน แฟนตาซีโผล่มาก่อนฟิลเตอร์ อ่ะหรูหราแฟนตาซีมันมีอยู่แล้วอะทุกคน เอานี่ก็โรแมนติกแฟนตาซีอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นต้องซื้อเพิ่มก็ได้นะ แต่ถ้าใครชอบอยากสะสมซื้อไปก็ได้นะ แต่อันนี้มันคือมันมีอยู่แล้วไง ทั้งโรแมนติกทั้งแฟนตาซีเลยเนาะ เพราะฉะนั้นถ้าในแง่ของการใช้งานคือเรามีอยู่แล้ว โอเคทุกคนก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วก็ไปทำ quest ใหม่กันได้เนาะ นี่เจ้คง part นี้คงไม่ได้พาไปทำ quest ด้วยกันนะทุกคน อืม แต่ quest มันเริ่มตรงไหนนี่ quest เริ่มตรงสะพานตรงนี้นะ เอาแหละ เจก็พามาทัวร์นะว่า patch ใหม่มีอะไรบ้างอะนะจ๊ะ อ่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆเนาะ เพราะว่า มันเหมือนเดิมทุก patch อะนะคะทุกคน ทุกคนใครที่ยังเล่นอยู่ก็น่าจะรู้ pattern แล้วว่าต้องไปทำอะไรอะไรกันบ้างนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นทุกคนไปทำเองกันนะคะ เจไม่พาทำนะคะทุกคนค่ะ เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็คงจะจบเพียงแค่นี้นะคะ patch หน้าเลยนะคะ patch ขั้น patch เล็กไม่ทำนะคะ ทำทีเดียว patch ใหญ่ตุ้มๆ <laughs> ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาจริงๆทุกคน ช่วงนี้แบบงานเยอะนะคะ อีเวนต์เยอะนิดหน่อยนะคะ ไม่ค่อยมีเวลาได้ทำ JJ Paplay เลย แค่ทำ React to Houses ก็หมดเวลาแล้วอะแล้วเดี๋ยวจะมีเอ่อ Two Planet มาอีกกับ Boy Planet น่ะ อืม เจ๊ว่าอาจจะไม่ค่อยได้มีเวลา เพราะฉะนั้นเจ๊คงไม่ได้ทำ เอ่อ React พาเพยาวๆนะคะ อาจจะทำคลิปสั้นๆแบบนี้นะคะทุกคนค่ะ เนาะยังไงถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งให้ JJ ด้วยจ้าแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ใน patch หน้านะจ๊ะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย